สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณคือชาวธาตุดินเนาะ ไม่เปิดไพ่ให้แล้ว10ใบนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต รวมถึงคำแนะนำ1ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Moon ค่ะ ใบที่2นะคะ 2ไม้เท้า และใบที่3เป็นเด็กถือดาบค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือในความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีระยะทางนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ ทำให้ตัวคุณและคู่ของคุณเนี่ยอยู่ไกลกันเนาะ ถ้าหากว่าไม่ได้ไกลกันในด้านของระยะทางเนาะ ก็อาจจะไกลกันทางด้านความรู้สึกก็ได้นะคะ ก็ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมังกรลัคนามังกรตัวคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวคุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับมันอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ แบบไม่มีสถานะ ไม่ชัดเจน ไม่มีชื่อเรียกอะไรประมาณนี้ค่ะ มาสักระยะหนึ่งแล้ว เมื่อถึงเวลาตัวคุณเหมือนกับรอคอยแหละ ที่จะให้เขา ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนขอก็ได้นะ แบบว่าเหมือนกับเป็นคนเอ่ยปากก่อนว่า เอ้ย ตกลงเราเป็นอะไรกัน ตกลงที่เราคุยกันทุกวัน เราแบบว่า สื่อสารกันทุกวันอะไรประมาณนี้ ตกลงแล้ว เราคบกันจริงๆไหม หรือว่าเราเป็นอะไรกันอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวคุณนะคะ เหมือนกับอาจจะไม่ได้รับ เขาเรียกว่าไม่ได้รับการตอบรับ นะคะ ไม่ได้รับคำตอบที่ตัวคุณ พึงพอใจสักเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะหลีกเลี่ยงที่จะตอบ หรือว่าอาจจะแบบว่าขอเวลาหน่อย ยังไม่มั่นใจ หรือว่าก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ดีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมีสถานะอะไรประมาณนี้ มันตรงเนี้ยมันอาจจะสลับกันได้นะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณไม่พอใจในคำตอบที่เขาให้มานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณก็ให้ใจเขาไปอะค่ะ แล้วก็เราก็ชอบเขามากๆเนาะ แล้วก็เราก็คาดหวังนะคะว่าเขาจะคิดเหมือนเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเขาอาจจะคิดไม่เหมือนเรา แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่า มันน่าโมโหอ่ะ มันน่าผิดหวังนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึกนะคะ กับคำตอบที่ได้นะ การที่เรารอมาตั้งนานแล้วสุดท้ายแล้วเรากลับกลายเป็นแค่คนคุย แล้วก็ได้แค่คุยเท่านั้นนะคะนะ ความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้า ตัวคุณก็เลยเลือกนะคะ ที่จะพอแล้วไม่รอแล้วนะคะ ตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทิ้งไปซะนะ แล้วก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีแฟนมีคนรักนะคะ มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะ ก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ ใบที่2ค่ะเป็นไพ่5ดาบค่ะ และใบที่3นะคะได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่าคนที่มียศมีตำแหน่งมีสีมีตำแหน่งนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2563 ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าหลังจากที่ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่มีสถานะออกไปแล้วเนาะไม่รู้สึกว่าตัวคุณ มีกำแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวคุณจะเขาเรียกว่า ถามว่าไม่สนใจไหม มันก็ไม่เชิงกับไม่สนใจในเรื่องราวของความรักกันนะคะ ตัวคุณยังมีความคิดถึงนะ คนที่เดินหันหลังหรือว่า แม้แต่ตัวคุณที่เดินหันหลังออกมานะคะ ตัวคุณอะยังคิดถึงคนคนนั้นนะคะ ที่หันหลังออกมาที่แยกจากกันไปแล้วอะค่ะ ในใจลึกๆ มันยังคิดถึงเขาอยู่ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจนะคะ ให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามา ตัวคุณมีกำแพงมากยิ่งขึ้น แล้ว ถึงอีกอย่างหนึ่งถึงตัวคุณจะคิดถึงเขาขนาดไหนอะค่ะ คนที่เลิกกันไปแล้วอะเนาะ แต่ว่าตัวคุณก็ไม่คิดนะคะ ที่จะกลับไป อย่างมากก็แค่แอบดูแอบสืบแอบส่องว่าตัวเขา เป็นยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ทักไป ถ้าจะให้กลับไป คุณก็ไม่กลับแล้วอะค่ะ เหมือนกับตัวคุณคิดดีแล้วแหละว่า ถ้าอยู่ต่อไปมันก็คงไม่มีอะไรที่มันดีต่อใจนะคะ แล้วก็ ตัวคุณ เดินออกมาแล้วนะคะแล้วก็อยู่ตอนนี้อยู่คนเดียวถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เกินกว่าที่ตัวคุณจะ อยู่ได้นะคะ ตัวคุณก็อยู่ได้แหละแต่ถามว่ายังคิดถึงไหมก็ยังคิดถึงอยู่แต่ถามว่าจะให้กลับไปไหมก็ไม่แล้วอะค่ะ แต่ก็ถ้าถามว่าจะให้เปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือเปล่านะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครทั้งนั้นอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่รู้สึกว่าถ้าหาก น่าจะยังไม่มีใครเข้ามานะคะกระทำลายกำแพงหัวใจของคุณได้เนาะก็ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามีการแยกทางเลิกลากับคนรักนะคะในช่วงครึ่งเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังคงเป็นโสดแล้วก็มีกำแพงที่สูงมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะใบที่2เป็นไพ่6ไม้เท้าและใบที่3เป็นไพ่3ถ้วยค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้หรือเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือคนที่เป็นคนไทยก็ได้แล้วทำงานอยู่ต่างพื้นที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ทั้งนั้นคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตัวคุณจะพยายามนะคะเอาตัวเองเนี่ยนะเข้าไปนะคะอยู่ในวงเขาเรียกว่า อยู่ในวงเพื่อนฝูงหรือว่า ทำงานให้หนักขึ้นนะคะนะแล้วก็พยายามที่จะ เบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองนะคะไป สู่การทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนนะคะ สังสรรค์เฮฮากับเพื่อนมากขึ้นนะคะพยายามที่จะไม่คิดถึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะเพราะว่าคิดถึงทีไรตัวคุณก็ ยังเจ็บปวดใจทุกทีไม่ก็เลยคิดว่าสำหรับเอาคำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตัวคุณเลือกนะคะที่จะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเลือกที่จะ หันไปทำงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองกับงานกับเพื่อนฝูงนะคะกับการปาร์ตี้การสังสรรค์นะคะตัวคุณจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะอันนี้ก็คือเอาคำนะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์เนาะ ถามว่าถ้าหากว่าในสุดท้ายแล้วเอาคำอะค่ะมันจะมีใครเข้ามาไหมไม่รู้สึกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจออยู่นะคะอาจจะได้พบได้เจอคนใหม่ๆนะคะจากการปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าจากการเดินทางก็ได้นะก็ถ้าหากว่าได้เจอคนใหม่ๆก็ลองเปิดใจดูก็ได้นะคะ อย่างน้อยๆก็ได้เป็นเพื่อนกันไปก่อน มันก็ดีกว่าที่จะต้องเหงาๆอยู่คนเดียวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบ ได้เป็นไพ่1ดาบนะคะ ไพ่1ดาบเข้ามาบอกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ถ้าหากว่าณตอนนี้ตัวคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วตัวคุณกำลังอยู่ในช่วงที่คิดแล้วก็พิจารณาในความสัมพันธ์ว่าจะไปในทิศทางไหนดี ไม่ก็อยากจะให้ตัวคุณนะคะเลือกนะคะที่จะพิจารณาจาก คุณต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่ในระดับไหน มันสามารถที่จะพัฒนาไปได้หรือไม่นะคะ เราก็ต้อง เอาความสัมพันธ์นั้นนะคะกลับมาคิดแล้วก็ไตร่ตรอง โดยใช้สติ โดยใช้เหตุผลบนหลักพื้นฐานของความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด ตัวคุณจะต้องยอมรับก่อนนะคะว่าตัวเรารู้สึกแบบไหน และตัวเขารู้สึกแบบไหน เส้นชัยของเราทั้งคู่เป็น เส้นชัยเส้นเดียวกันหรือเปล่านะคะ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วก็ตัดสินใจ ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ว่า เอ้ย คุณต้องตัดสินใจแบบนี้สิ คุณต้องตัดสินใจแบบนั้นสิ มันไม่ตัดสินใจให้คุณไม่ได้ค่ะ มันก็อยู่ที่ตัวคุณ แล้วก็อยู่ที่คนที่คุณดิวอยู่นะว่า คุณและเขาคิดเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าคิดเหมือนกัน เราก็ ตกลงพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ แต่ถ้าหากว่าคิดไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าจะพยายามต่อไปหรือเปล่า หรือว่าอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้แล้วก็ให้โอกาสตัวเอง ที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ดวงความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ